بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่ามาดะลีลุลบะอซีมินัลกุบูรนะครับอะไรคือหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้รู้ถึงการฟื้นคืนชีพ นะครับหลังจากที่มนุษย์ตายไปแล้วเนี่ยเป็นการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากหลุมฝังศพนะครับ ซึ่งหลังจากที่มนุษย์นะครับตายไป แล้วก็ถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพนะครับจนกระทั่งถึงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดวันกิยามะห์ขึ้นเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์ อิสรอฟีลทำหน้าที่เป่าสังครั้งแรก ซึ่งหลังจากที่อิสรอฟีลได้เป่าสังในครั้งแรกแล้วเนี่ยทุกสรรพสิ่งจะล้มตายทั้งหมด นอกเสียจากผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์เท่านั้น ใช่ไหมครับและหลังจากที่สังครั้งแรกถูกเป่าแล้วเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า เวลาจะผ่านไปสี่สิบเดือนกัน โดยที่ท่านรอซูลไม่ได้บอกว่าสี่สิบในที่นี้หมายถึงสี่สิบสัปดาห์สี่สิบเดือนหรือสี่สิบวัน แต่ในช่วงระยะเวลาสี่สิบนี้แหละ ทุกส่วนของร่างกายมนุษย์จะสูญสลายแปลว่าย่อยสลายทั้งหมด เหลือก็เพียงแค่กระดูกก้นกบเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้มีน้ำฝนเนี่ยตกลงมาจาก ฟากฟ้าจากก้อนเมฆเนี่ยนะครับลักษณะของฝนเนี่ยเหมือนกับน้ำเชื้อของผู้ชายมีกลิ่นเหมือนกัน และหลังจากนั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มาลาอิกะฮ์เป่าสังเป็นครั้งที่สองเมื่อนั้นเนี่ยร่างกายของมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยพอฝนตกลงมาแล้วเนี่ยร่างกายของมนุษย์ทั้งหมดจะกลับคืนสู่ร่าง ไม่ว่าจะย่อยไปไหนจะหายไปไหนจะกระจายไปอยู่ในแห่งหนใด จะกลับคืนสู่ร่างกลับคืนสู่ร่างเริ่มเริ่มต้นขึ้นที่กระดูกก้นกบเพียงแค่ชิ้นเดียวจนกระทั่งประกอบเข้าเป็นรูปร่างพอสังครั้งที่สองถูกเป่าเมื่อนั้นวิญญาณจะกลับคืนสู่ร่าง ใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานบอกว่าวะนุฟิคฟิศซูริฟะซาอิกะมันฟิสสมาวาติวะมันฟิลอัรฎิอิลลามันชาอัลลอฮ์ซุมมานุฟิคฟีฮิอุครอพอสังครั้งที่สองถูกเป่าฟะอิซาฮุมกิยามุนยันซุรุนมนุษย์ก็จะยืนขึ้นแล้วก็มองไปรอบๆตัวของพวกเขาฉะนั้นเดี๋ยวนี้เรามาดูหลักฐานที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานกัน อัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ในกุรอานในอายะแรกบอกว่ายะอัยยูฮันนาซูอินกุนตุมฟีรอยบิมมินัลบะอซีอัลลอฮ์บอกโอ้มนุษย์ทั้งหลายโอ้โอ้มวลมนุษย์ทั้งหลายหากพวกเจ้าสงสัย หากพวกเจ้ายังมีความสงสัยในเรื่องวันแห่งการฟื้นคืนชีพหรือการฟื้นคืนชีพฟะอินนาคอลักนากุมมินตุรอบหมายความว่าหากพวกเจ้ายังสงสัยว่าอัลลอฮ์จะสามารถทำให้มนุษย์ที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาได้ไหมเนี่ย อัลลอฮ์บอกแท้จริงเราเนี่ยสร้างพวกเจ้ามาจากดินหมายถึงสร้างท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาจากดินซุมมามินนุตฟะแล้วหลังจากนั้นลูกหลานท่านนบีอาดัมมาจากอะไร น้ำเชื้อซุมมามินอะละกอตินแล้วหลังจากนั้นน้ำเชื้อเพียงแค่หยดเดียวเนี่ยเราจะสร้างมนุษย์มาจากน้ำเชื้อหนึ่งหยดเปลี่ยนจากสภาพของน้ำหนึ่งหยดเป็นก้อนเลือดซุมมามินมุดกะตินมุคัลละกะตินฆอยริมุคัลละกะตินแล้วหลังจากนั้น ก้อนเลือดเพียงแค่ ก้อนเดียวเนี่ยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นก้อนเนื้อที่มีรูปกายที่สมบูรณ์หรือมีรูปร่างที่ยังไม่สมบูรณ์ลินุบัยยินะละกุมแล้วเราจะอาลาสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปเป็นขั้นเป็นตอนเช่นนั้นน่ะเพื่อที่เราจะได้แจกแจงให้พระเจ้ารู้ถึงเดชานุภาพรู้ถึงความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะนุกิรรุฟิลอัรฮามิมานะชาอุอิลาอัจลิมุซัมมาและเราก็ให้มนุษย์ที่ถูกสร้างมาจากน้ำเชื้อเพียงหยดเดียวเนี่ยอยู่ในมดลูกของสตรีจนกระทั่งถึงเวลาที่เราประสงค์ที่จะให้เขาออกมาสู่โลกดุนยานี้ จนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในตอนท้ายอายะห์บอกว่าซาลิกะบิอันนัลลอฮะฮุวัลฮักดังกล่าวนั้น เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้สัตย์จริงสัจจะแปลว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาเอาไว้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนว่าอันนะฮูยุฮยิลเมาตาและการที่อัลลอฮฺสร้างมนุษย์ขึ้นมาในรูปลักษณ์และวิธีการและขั้นตอนแบบนี้เนี่ยอัลลอฮฺบอกให้รู้ว่านั่นเป็นเรื่องง่ายแต่สำหรับอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะทรงทำให้มนุษย์ที่ตายไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าอันนะฮูอะลากุลลิชัยอินกอดีรและแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเดชานุภาพที่จะกระทำได้ในทุกๆสิ่งว่าอันนัสซาอะตะอาติยะตุลลารอยบะฟีฮาและแท้ที่จริงวันกิยามะห์จะมาอย่างแน่นอนโดยไม่มีข้อสงสัยแต่อย่างใดว่าอันนัลลอฮะยะบะอะตุมันฟิลกุบูรและแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะทรงทำให้ทุกสิ่งที่ตายไปแล้วอยู่ในหลุมฝังศพพระองค์จะทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอีกอายะห์หนึ่งบอกว่าวะฮุวัลลซียับดะอุลคัลกะซุมมะยุอีดุฮุวะฮุวะอะฮวะนุอะลัยฮิอัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ที่เริ่มสร้างสร้างมนุษย์อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้เริ่มใช่ไหมครับและหลังจากนั้นมนุษย์จะล้มตายและเราจะนำพวกเขากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแปลว่ามีชีวิตกลับคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั้นเป็นเรื่องง่ายกว่า กว่าครั้งแรกใช่ไหมครับเรากล่าวไว้ในอีกอายะห์หนึ่งบอกว่าวะยะกูลุลอินซานุอะอิซามามิตตุละซาฟะอุครจุฮัยยามนุษย์พูดขึ้นบอกว่าเวลาที่พวกเราตายไปแล้วพวกเราจะถูกนำกลับให้มีชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหรืออาวะลายัซซักกะรุอาวะลายัซกุรุลอินซานอันนาคอลักนาฮุมินกับลุวะลัมยะกุชัยอา เราจะถามบอกว่ามนุษย์เขาลืมไปหรือ เขาไม่นึกหรือว่าตอนที่เราสร้างเขาขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมนุษย์สร้างถูกสร้างมาจากอะไร ถูกสร้างมาจากการที่มนุษย์ไม่เคยมีอยู่มาก่อน ศูนย์มนุษย์มาจากศูนย์อัลเลาะห์ตะอาลายังสามารถที่จะสร้างขึ้นมาแต่เวลาที่มนุษย์ตายไปแล้วเหลือกระดูกชิ้นเดียวนะ อัลเลาะห์ตะอาลาจะทำให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะมันย่อมเป็นเรื่องง่ายกว่าตอนสร้างครั้งแรกอัลเลาะห์กล่าวไว้ในซูเราะห์ยาซีนอีกบอกว่าอาวะลัมยะรัลอินซานุอันนาคอลักนาฮุมินนุตฟะตินฟะอิซาฮุวะคอซีมุมมุบีน อัลเลาะห์ตะอาลาถามบอกว่ามนุษย์ไม่มองดูหรือว่าตอนแรกที่เราสร้างพวกเขาขึ้นมาเนี่ยสร้างมาจากน้ำเชื้อเพียงแค่หยดเดียวเท่านั้นแต่เมื่อเขามีชีวิตขึ้นมาแล้วเขากลับมาโต้แย้งกลับกลายมาเป็นปรปักษ์เป็นปฏิปักษ์โต้เถียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะดะรบะลานามะซะลันวะนะซียะคัลกะและมนุษย์ก็ทำมาเป็นยกตัวอย่างกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่มนุษย์ลืมไปแล้วหรือว่าตอนที่เขาถูกสร้างมาครั้งแรกเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสร้างเขาขึ้นมาแบบไหนกอละมัยยุฮยิลอิฎามะวะฮิยะรอมีมมนุษย์พูดบอกว่าเมื่อเขากลายเป็นกระดูกไปแล้วเนี่ยเขาจะถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งเป็นไปได้หรือเมื่อกระดูกมันกลายเป็นผุยผงไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาถามบอกว่ากุลยุฮยีฮัลลซีอันชะฮะอะฮาอัวละมัรเราะจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าผู้ที่จะทำให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือผู้ที่สร้างเขาขึ้นมาในครั้งแรกนะวะฮุวะบิกุลลิคอลกินอาลีมและพระองค์ทรงรู้ถึงทุกทุกสิ่งรู้ถึงทุกๆการสร้างของพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวว่าอีกอายะห์หนึ่งบอกว่าอาวะลัมยะรออันนัลลอฮะอัลลซีคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎวะลัมยะอญะบิคอลกิฮินนะบิกาดิรินอะลาอันยุฮยียัลเมาตาอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาไม่มองดูหรือว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินชั้นฟ้าและแผ่นดินรวมกันทั้งหมดเนี่ยถ้าเทียบกับมนุษย์เนี่ยมนุษย์เทียบไม่ได้พี่น้อง ชั้นฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดินเจ็ดชั้นชั้นฟ้าแต่ละชั้นความห่างเหมือนการเดินทางห้าร้อยปีและแต่ละชั้น มีความห่างกันอีกเหมือนการเดินทางห้าร้อยปีและแต่ละชั้นมีความกว้างเหมือนการเดินทางห้าร้อยปี จะกว้างใหญ่ ขนาดไหนถ้าเทียบกับมนุษย์เทียบไม่ได้อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยโดยที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่เหน็ดเหนื่อยไม่มีการอ่อนเพลียเลยแม้แต่น้อยนิดฉะนั้นการที่พระองค์จะทรงทำให้มนุษย์ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งย่อมเป็นเรื่องง่ายและเป็นเรื่องง่ายนะสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพออัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าบะลาอินนะฮูอะลากุลลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงสามารถที่จะกระทำได้ในทุกสรรพสิ่งและอัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์ฟุศซิลัตบอกว่าวะมินอายาติฮิอันนะกะตะรัลอัรฎคอชิอะตันอัลลอฮ์บอกว่าและหนึ่งจากสัญญาณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่พระองค์ได้ทรงทำให้ผืนดินเนี่ยแห้งแล้งแห้งกร้านถึงขนาดที่ผืนดินเนี่ยมันแตกแยกออกอันเนื่องมาจากว่าความแห้งแล้งไม่มีน้ำเลยเรามองเห็นต้นไม้บนพื้นดินไม่มีเลยพี่น้องเพราะอะไรพี่น้องเพราะมันตายหมดใช่ไหมครับพื้นดินแห้งแล้งอัลลอฮ์บอกฟาอิดาอันซัลนาอะลัยฮัลมา อิฮตัซซัต วะรบัตแต่แล้วเมื่อเราให้น้ำฝนตกลงมาเนี่ยผืนดินที่เคยแห้งแล้งมันเริ่มเขียวมันเริ่มอุ้มน้ำแล้วมันก็ชุ่มชื้นแล้วมันก็มีชีวิตชีวาแล้วเมื่อนั้นต้นหมากรากไม้ที่มันแห้งและตายไปแล้วก็มีชีวิตขึ้นมาและเจริญงอกงามขึ้นมาอัลลอฮ์บอกอินนัลลซีอะฮยาฮาละมุฮยิลเมาตาแท้จริงผู้ที่ทำให้ผืนดินที่แห้งแล้งและตายไปแล้วและกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งพระองค์คือผู้ที่จะทำให้มนุษย์ที่ตายไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในวันกิยามะห์อินนะฮูอะลากุลลิชัยอินกอดีรแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงสามารถและเดชานุภาพและมีอานุภาพเป็นผู้ทรงอานุภาพที่จะสามารถกระทำได้ในทุกๆสรรพสิ่งเชคจะบอกว่าวะฆอยรุฮามินัลอายาตและยังมีอายะห์อัลกุรอานอีกหลายอายะห์เดียวกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยันว่ามนุษย์เมื่อตายไปแล้วจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมาทั้งหมดในวันกิยามะห์ดังนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเรามีอีมานที่มั่นคงให้พวกเรานั้นเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้พวกเราเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะถึงวันที่เราจะตายและก่อนที่จะถึงวันที่เราจะต้องฟื้นคืนชีพกลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม